สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกันนะคะ บทเรียนที่กำลังนำเสนอพี่น้องอยู่ในช่วงนี้ก็คือบทเรียนชุดพื้นฐานชีวิตคริสเตียนนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสรวบรวมบทเรียนมาเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับพี่น้องได้รับฟัง เพื่อจะเพิ่มเสริม ให้พี่น้องได้เข้าใจในการดำเนินชีวิตคริสเตียนมากยิ่งขึ้นนะคะ พี่น้องอาจจะเคยเรียนเคยศึกษามาแล้ว แต่ว่าลองมาศึกษาเพิ่มเติมเป็นข้อคิดสำหรับเรานะคะ บทเรียนทุกบทเรียนที่ให้ก็เป็นแค่พื้นฐานนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะเอาทั้งหมดเลยในพระคัมภีร์ออกมาคัดออกมาเพื่อจะแบ่งปัน แต่ยังไงก็ตามนะคะ บทเรียนชุดนี้มีทั้งหมด 8 บท แบ่งปันไปแล้ว 2 บท และบทที่ 3 ก็แบ่งปันไปตอนที่ 1 วันนี้เราจะเข้าสู่ตอนที่ 2 ของบทที่ 3 นะคะ แต่ยังไงก็ตามให้เราอธิษฐานร่วมกันก่อนนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้มีโอกาสศึกษาพระวจนะพระเจ้าร่วมกัน ขอพระองค์ทรงอำนวยพระพรแด่บทเรียนที่เรียนทั้งผู้ที่สอนคือข้าพระองค์และก็ผู้ที่ฟังก็ได้รับความรู้นั้นมากมายเลยทีเดียว ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้องบทเรียน บทที่ 3 หัวข้อบอกว่าทำความรู้จัก กับตัวเราเอง หมายความว่าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเนี่ย เราต้องรู้ว่าเรามีความสำคัญอย่างไร เรามีบทบาท อะไรบ้าง เรามาเป็นคริสเตียนได้อย่างไร เรามีบทบาทในการดำเนินชีวิตและท่าทีของเราในการดำเนินชีวิต คือการสำแดงออกการประพฤติการกระทำในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรานั้นนะคะ เราจะบอกคนอื่นได้ยังไงว่าเราเป็นคริสเตียนนั้นเราต้องรู้ตัวเราเองก่อน รู้จักตัวเราเองและเราสามารถที่จะแนะนำให้คนอื่นรู้ว่าเราเป็นคริสเตียนแล้วก็มีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะ ก็แบ่งปันไปแล้ว3ประการ เราเป็นลูกพระเจ้า เราเป็นทายาทของพระเจ้า และเราเองนะคะก็เป็นประชาชาติและชนชาติของพระเจ้า ชนชาติของพระเจ้า ฉะนั้น ใน3ประการแบ่งปันนั้นแบ่งปันไปแล้วนะคะ ก็อยากจะอ่านพระคัมภีร์บทนำนิดหนึ่งก่อนจะมาถึงประการที่4 5 6 7ในโยนาบทที่1ข้อที่8ที่ แบ่งปันไปแล้วนะคะ ที่บอกว่าเจ้าหากินทางไหนและเจ้ามาจากไหนประเทศของเจ้าชื่ออะไรเจ้าเป็นคนชนชาติไหนเป็นพระคัมภีร์ต่อเนื่อง ในชีวิตของโยนา เมื่อข้าพเจ้าอ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ก็รู้สึกว่าเป็นบทนำที่ดีเนาะเป็นพระคัมภีร์ที่บทนำที่ดี เพราะว่าโยนาเป็นคนของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่เมื่อพระเจ้าใช้ให้โยนาไปทำพันธกิจของพระองค์ ไปประกาศที่เมืองนินาเว โยนา ก็ หันเข็มทิศไปทางอื่น คือไม่ไปตามพระดำรัสสั่งของพระเจ้า ในที่สุดก็เจอวิกฤต ในขณะที่ล่องเรือไป กำปั่นก็เลยอาจจะอับปางเรือจะอับปางมีพายุเข้า ก็ทำให้แต่ละคนที่นั่นก็มีความหวาดผวา ก็ร้องทูลต่อพระของตนเอง เขาก็จับฉลากกันว่าอะไรคือต้นเหตุ ใครคือเป็นต้นเหตุของเกิดการ วิกฤตครั้งนี้ จับฉลากก็ไป ถูกโยนา เขาก็เลยต้องถามว่า ทำไมเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น เจ้าเป็นใคร เจ้ามาจากไหน เจ้าหากินทางไหน ประเทศเจ้าชื่ออะไร และจะไปคนชาติชนชาติไหน โยนาก็บอกข้าพเจ้าเป็น คนฮีบรู เป็นคนยำเกรงพระเจ้า ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดิน พี่น้องที่รัก ชีวิตของคริสเตียนนี้มีผลกระทบต่อ คนอื่นนะ คนในครอบครัวของเรา คริสตจักร สังคมเรา ประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ฉะนั้นอยากจะให้รู้ว่าคำว่าเป็นคริสเตียนเนี่ย ตัวเราเนี่ยที่เรียกตัวเราเองมีบทบาทที่สำคัญนะคะพี่น้องเราเป็นบุคคลสำคัญที่พระเจ้าให้เราเข้ามาในอาณาจักรของพระองค์ เรามาดูในประการที่4เนาะ บอกว่าเป็นศิษย์ของพระเยซู เป็นศิษย์ของพระเยซู เป็นศิษย์หรือว่าสาวกของพระเยซู กิจการบทที่11ข้อ26นะคะ บอกเราเช่นนี้ บทที่11ข้อ26บอกเราว่า เมื่อพบแล้ว จึงพากันมายังเมืองอันทิโอกท่านทั้งสองได้ประชุมกับกันกับคริสตจักรตลอด1ปี ได้สั่งสอนคนเป็นอันมาก และในเมืองอันทิโอกนั่นเองพวกสาวกได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนเป็นครั้งแรกในเมืองอันทิโอกนั่นเอง พวกสาวกได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียน ชื่อว่าคริสเตียนเป็นครั้งแรก คำว่าคริสเตียนในทุกวันนี้นะคะ มาจาก การ แต่งตั้ง หรือที่อาจารย์เปาโลเป็นคนแต่งตั้งคำคำนี้ นะคะใครคือเป็นคริสเตียน หมายถึงสาวกของพระเยซูหรือว่าศิษย์ของพระเยซู ฉะนั้นในตลอดเวลาที่ ผู้รับใช้พระเจ้าทำการและไปทำกิจการก็ได้ประกาศเนาะได้ประกาศได้สั่งสอน ไม่ว่าจะเป็นคนยิวคนกรีกและคนต่างชาติได้ประกาศสั่งสอน หลายๆคนก็เข้ามาเป็นศิษย์ และเป็นสาวกของพระเยซู เป็นศิษย์นี้ก็หมายความว่าเรามีพระเยซูเนาะอธิบายง่ายคือเรามีพระเยซู เป็นพระอาจารย์ของเรา ศิษย์นี้ก็หมายความว่าพร้อมที่จะเป็นผู้ที่เรียนรู้ พร้อมที่จะรับการสั่งสอนพร้อมที่จะรับการเรียนรู้การตักเตือนการสร้าง ให้เป็นสาวกของพระเยซู คริสเตียนนะคะจะเติบโตเองไม่ได้ นอกจากได้รับการสร้าง ได้รับการเรียนรู้ได้รับการสั่งสอนให้เป็นคริสเตียนที่เติบโตฉะนั้น ผู้รับใช้พระเจ้าในสมัยนั้นแม้หรือว่าในสมัยนี้ก็เหมือนกัน จำเป็นต้องได้ สั่งสอน คริสเตียนผู้ที่เชื่อพระเจ้าให้เติบโตในทางของพระเจ้า แล้วจนคริสเตียนเหล่านั้นกลับกลายมาเป็นศิษย์ของพระเยซูหมายถึงว่าเรามีพระอาจารย์และพร้อมที่ติดตามพระอาจารย์เราไป เป็นสาวกก็หมายถึงว่า เราพร้อมที่จะ ติดตามพระเยซูเราพร้อมที่จะเดินตามพระเยซูเราพร้อมที่จะ ปฏิบัติรับใช้พระเยซูคริสต์ นะคะฉะนั้น คำว่าศิษย์หรือสาวก นี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะฉะนั้นจะต้องมีคำถามสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนว่าแม้ว่าเราได้เป็นลูกพระเจ้าถูกไหมล่ะเราเป็นทายาทเราบอกเราเป็นชนชาติของพระเจ้าแต่ว่า อีกตำแหน่งหนึ่งที่พระเจ้าให้เรา ก็คือเป็นศิษย์สาวกของพระเยซูหรือว่าเราเป็นคริสเตียนหมายว่าเราต้องผ่านการเรียนรู้ผ่านขั้นตอนหลายระบบกว่าเราจะได้เป็นศิษย์หรือว่าเป็นสาวกของพระเยซูฉะนั้นคำว่าคริสเตียน นะคะก็มาจากศิษย์หรือว่าสาวกของพระเยซูคริสต์ที่ถูกสร้าง ถูกสั่งสอน ในคริสตจักรโดยเฉพาะในเมืองอันทิโอกนั้นจำเปาโลก็ได้สั่งสอนตลอด1 ปี ในที่สุดก็ได้ตั้งชื่อคำว่าคริสเตียนนะคำว่าคริสเตียนนี้ก็มาจากการเริ่มต้นที่เมืองอันทิโอกคริสตจักรเมืองอันทิโอกเป็นครั้งแรกนะคะฉะนั้นเราต้องมาดูความสำคัญของเราว่าเราเป็นคริสเตียนนั้นมีบทบาทสำคัญอย่างไร มาถึงประการที่5ประการที่5นะคะ ประการที่5เราจะมาดูใน1โครินธ์ บทที่4เนาะ1โครินธ์บทที่4ข้อที่1บอกว่าให้เราทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์ เป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า ให้ทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า ให้เราทุกคนถือว่าเราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์และเป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำ ลึกของพระเจ้าค่ะพระคัมภีร์ในตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่เจเปโตรเขียนขึ้นได้พูดถึงว่าพันธกิจของอัครทูต จากในบทที่4เนี่ยเราอ่านจากข้อที่1ในพระคัมภีร์ตอนนี้หนุนใจเรานะคะว่า เราเป็นคริสเตียน เราเป็นคริสเตียน เราได้ชื่อเป็นลูกพระเจ้าเราได้รับมรดกร่วมกับพระองค์เราเป็นชนชาติของพระเจ้าเราเป็นศิษย์ของพระเยซูเราเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์แต่ว่ามีอีกชื่อหนึ่งที่เราได้รับก็คือว่าเราเป็น คนรับใช้ของพระคริสต์คนรับใช้ฉะนั้นเมื่อเราจะพูดกันเสมอเนาะในคริสตจักรว่า ผู้รับใช้ผู้รับใช้ผู้รับใช้ ส่วนใหญ่คนจะพูดกันอาจารย์ ศิษยาภิบาล ผู้ที่เรียนพระคัมภีร์จบมาว่าเป็นอาจารย์ เป็นผู้รับใช้ จริงๆตามพระคัมภีร์ตอนนี้แล้ว เราทุกคนในคริสตจักรเป็นผู้รับใช้นะคะพี่น้อง อยากให้พี่น้องเข้าใจเรื่องนี้ เพราะว่า เราถ้าอ่านหรือว่าศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ ความหมายของคริสตจักรว่าเป็นอย่างไรคริสตจักรนะคะก็คือพระกายของพระเยซู พระเยซูเป็นประมุขพระเยซูเป็นศีรษะของคริสตจักรและเราต่างเป็นอวัยวะของพระกายพี่น้องลองสังเกตดูเนาะร่างกายของเรามีอวัยวะส่วนต่างๆถ้าร่างกายของเรามีอวัยวะส่วนต่างๆนั้นและอวัยวะนั้นไม่ได้ทำงาน อย่างเต็มที่คริสตจักรก็ไม่เจริญเติบโต สำแดงให้เราเห็นว่าเราเป็นผู้รับใช้รับใช้พระเจ้าอย่างไงคะ รับใช้ตามของประทาน อวัยวะส่วนต่างๆในพระกายในพระคัมภีร์1โครินธ์ก็พูดเยอะอยู่เราจะไม่ได้ให้รายละเอียดนะคะก็หมายว่าแต่ละคนที่มาเป็นคริสเตียนที่อยู่ในคริสตจักรของพระเจ้าจะต้องมีของประทานอย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่งฉะนั้นอาจารย์เปาโลว่าให้ทุกคนถือว่า ให้ข้าพเจ้าให้พี่น้องทุกคนที่อยู่ในคริสตจักรถือว่า เราเป็นคนรับใช้พระคริสต์ เรารับใช้พระคริสต์ฉะนั้นการรับใช้พระเจ้าในคริสตจักรนะคะ อยากจะให้เราตระหนักถึงความสำคัญก็คือว่า เราไม่ได้รับใช้มนุษย์ ถึงแม้ว่าเราถูกมอบหมายงานจากศิษยาภิบาลผู้นำในคริสตจักรหรือใครก็ตามให้เราทำหน้าที่ต่างๆในคริสตจักร ก็นั่นเป็นสิ่งที่ ท่านเหล่านั้นเห็นว่าเรามีความสามารถอาจจะเป็นพรสวรรค์ตะลันของประทานฝ่ายวิญญาณ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเวลาเรารับใช้เนี่ยให้เรา คิดอยู่เสมอว่าเรารับใช้พระเยซู ถ้าเราคิดถึงสถานการณ์การรับใช้โดยรวมทั่วไปในปัจจุบันเราจะเจอวิกฤตในคริสตจักรปัญหา ยุ่มยุ่มยิ้มยิ้มอะไรต่างๆเกิดขึ้นและทำให้เราหลายคนที่กำลังรับใช้พระเจ้าอยู่นั้นเกิดความท้อถอย ท้อถอยนะคะพี่น้อง ท้อถอยแล้วก็ท้อแท้ ฉะนั้นเวลาเราเป็นคริสเตียน เวลาเราทำงานพระเจ้าอย่างใดอย่างหนึ่งในคริสตจักรให้เราถือว่านั้นเรากำลังรับใช้พระเยซู รับใช้พระคริสต์นะคะถ้าเราคิดเช่นนี้จะทำให้เราแบบ เอาใจใส่เต็มใจชื่นชมยินดีในการที่จะมีส่วนในพันธกิจ ของพระเจ้าในคริสตจักร และบอกว่าและเป็นผู้อารักขาสิ่งล้ำลึกของพระเจ้า อารักขาสิ่งล้ำลึก พระเจ้าให้เราเป็นคริสเตียนพระเจ้าให้เราเป็นผู้รับใช้ พระเจ้าให้ตำแหน่งกับเราพระเจ้าให้ของประทานกับเรามากมาย ของประทานต่างๆเปรียบเหมือนอวัยวะส่วนต่างๆของกาย นะคะ เรา เมื่อเรารู้ว่าเรามีของประทานอะไร ในส่วนอวัยวะต่างๆของร่างกายเราจะต้องอารักขาพิทักษ์รักษาสิ่งล้ำลึกสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งล้ำลึกนะคะจากพระเจ้า พี่น้องที่รักเราเป็นคนธรรมดานะเราเป็นคนธรรมดาเราไม่มีความรู้เราไม่มีสติปัญญาอ่านพระคัมภีร์เรียนรู้บางครั้งก็ไม่เข้าใจ แต่ที่เราสามารถยืนหยัดอยู่ได้ทุกวันนี้รับใช้พระเจ้าในตำแหน่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นศิษยาภิบาลไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ผู้ประกาศ หรือว่าคนอื่นๆที่มีของประทาน ในคริสตจักรเป็นครูบาอาจารย์สอนหรืองานอื่นๆตามที่พระเจ้าโปรดประทานให้เรา ฉะนั้นให้เรารู้ว่านั้นคือสิ่งล้ำลึกที่พระเจ้าให้ เฉพาะตัวเรา เราจะต้องอารักขาคำว่าอารักขานี่หมายถึงว่าเราจะต้องนำของประทานที่เรามีนั้นนำมาทำให้เกิดผล ในฐานะที่พระเจ้าแต่งตั้งเราเป็นผู้รับใช้ของพระคริสต์เอเมนนะคะพี่น้อง ฉะนั้น ถ้ามีคำถามว่า ใครคือผู้รับใช้ในคริสตจักร พี่น้องก็อาจจะ จ้องหรือว่าเบนไปที่ผู้รับใช้หมายถึงศิษยาภิบาลอาจารย์ผู้สอน จริงๆตัวเราเองแหละนะคะคือผู้รับใช้ฉะนั้น การที่เราได้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในพระคัมภีร์ที่อาจารย์เปาโลเขียนนี้1โครินธ์บทที่4ข้อ1ถือว่าเป็นเกียรตินะครับน้องข้าพเจ้ารับใช้พระเจ้า ในตำแหน่งที่พระเจ้าให้มาตามของประทาน ข้าพเจ้าถือว่าเป็นเกียรติได้รับเกียรติจากพระเจ้าสูงสุด จึง ยินดีที่ทำหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้ แล้วก็ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพราะว่าพระเจ้าให้ของประทาน ให้สิ่งที่ล้ำลึกในชีวิตของเรา นะคะยกตัวอย่างว่าการเทศการสอนหรืออะไรเนี่ยตาม ลักษณะของเราที่เป็นมนุษย์แล้วทำไม่ได้หรอกพี่น้องแต่ถ้าพระเจ้าไม่ได้ใช้เราเอเมนนะคะพี่น้อง เราคือผู้รับใช้ของพระคริสต์เอเมนนะคะ เรามาประการที่6เนาะประการที่6เราเป็นพระกายของพระคริสต์ ใน1โครินธ์ละบทที่12เนาะบทที่12ข้อที่27บทที่12ข้อ27บอกเราว่า ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้น ฝ่ายท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้น ท่านทั้งหลายหมายถึงใครคะ หมายถึงคริสเตียนทุกๆคน พระเจ้าให้เราเรียนรู้คริสตจักร ก็พี่น้องก็ฟังไปหลายที่นะคะคริสตจักรก็คือ พระกายของพระเยซูคริสตจักรนั้น มีพระเยซูทรงเป็นศีรษะ พระเยซูเป็นประมุข เป็นศีรษะของคริสตจักรเหมือนกับกายของมนุษย์เรานะคะเรามีศีรษะมีศีรษะของเรานะคะแล้วก็เรามีกายถูกไหมล่ะ เรากายก็มีอวัยวะส่วนต่างๆ พระคัมภีร์นี้บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เมื่อเราเป็นสมาชิก เป็นคริสเตียนอยู่ในคริสตจักรนั้นๆอยู่ในคริสตจักรหนึ่งคริสตจักรใด เราจะต้องเป็นหนึ่งในพระกายของพระเยซู เป็นหนึ่งในคริสตจักร เราแยกไม่ได้นะพี่น้องเราแยกตัวเราออกจากคริสตจักรไม่ได้อยากให้พี่น้องเห็นส่วนคำว่าเราแยกตัวเราออกจากคริสตจักรไม่ได้เมื่อเราเป็นคริสเตียน คริสเตียนหลายคนไม่เข้าใจจุดนี้ก็ทำให้ตัวเอง ไม่ค่อยได้สนใจไม่ค่อยได้เข้าไปในลึกในคริสตจักรไม่ค่อยได้สนใจเพราะไม่รู้ความสำคัญบทบาทของตัวเอง เราจะต้องเป็นหนึ่งในพระกายของพระเยซูถ้าเราเป็นคริสเตียน เรามีคริสตจักรประจำของเราและเราก็เป็นหนึ่งในพระกายนั้นคือพระคัมภีร์ว่าเราต่างก็เป็นอวัยวะของพระกายนั้นยกตัวอย่างว่าอวัยวะของร่างกายท่านเป็นส่วนไหนของกายท่านเป็นตาท่านเป็นหูท่านเป็นปาก ท่านเป็นมือเป็นแขนท่านเป็น ส่วนใดอวัยวะที่มองเห็นข้างนอกหรืออวัยวะที่มองไม่เห็นอยู่ข้างใน ล้วนแล้วแต่มีบทบาทสำคัญฉะนั้นพี่น้องถ้าเราเรียนพระคัมภีร์ใน1โครินธ์เนี่ยบทที่12ก็จะพูดถึงของประทานต่างๆเปรียบอวัยวะส่วนต่างๆของพระกาย ฉะนั้นสำคัญที่สุดนะคะอยากจะให้เรารู้ในประการที่6ว่าเราเป็นกายของพระคริสต์ เราต่างก็เป็นอวัยวะของ พระกายเราต่างก็เป็นอวัยวะ ของพระกายนั้นๆพระกายก็คือคริสตจักรนะคะเราอยู่คริสตจักรอย่างไรก็ตามถ้าเราต่างเป็นอวัยวะให้เราได้เป็น ผู้หนึ่งที่มีส่วน ที่จะทำให้คริสตจักรของพระองค์นั้นเจริญเติบโตสู่ความไพบูลย์ในองค์พระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นประมุขและเป็นศีรษะของคริสตจักรเอเมนนะคะพี่น้อง เรามาถึงประการที่7เรามาถึงประการที่7นะคะ เราเป็นอวัยวะของพระกาย เราเป็นอวัยวะของพระกายก็ใน1โครินธ์บทที่12ล่ะ ข้อที่14จะอ่านข้อที่14ก่อนนะคะ ข้อ14ว่า เพราะว่าร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียว แต่ด้วยหลายอวัยวะ เพราะว่าร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียวแต่ด้วยหลายอวัยวะ และข้อที่27ที่อ่านไปแล้วนะคะฝ่ายทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และต่างก็เป็นอวัยวะของพระกาย ฉะนั้นประการที่ก็คือเราเป็นอวัยวะ ของพระกายเราเป็นอวัยวะของพระกายเพราะว่าร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะอย่างเดียว แต่หลายๆอวัยวะพี่น้องดูกายของเราเนาะ ร่างกายของเรา เป็นมนุษย์ในโครงร่างของเรา เรามีตั้งแต่เราเห็นจากข้างนอกศีรษะไปถึง ศีรษะจรดเท้าเนี่ยเนาะเรามองข้างนอกเราเห็นอวัยวะส่วนต่างๆที่ชัดเจน ตาจมูกปากหู มือ เท้า นะคะที่เราเห็น แต่ว่าลึกๆเข้าไปไม่ใช่ลึกเข้าไปหรอกค่ะอยู่ข้างในร่างกายนี่ก็ยังมีอวัยวะส่วนต่างๆเช่นว่า ปอดหัวใจ ตับ ไส้ อะไรต่างๆที่อยู่ข้างในเรามองไม่เห็น เรามองไม่เห็นแต่เราก็รู้เราศึกษาถูกไหมคะเราศึกษาเรารู้ว่าเป็นอวัยวะส่วนต่างๆฉะนั้น ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะคะ เราเป็นอวัยวะของพระกายเหมือนที่บอกไปแล้วว่าเราต้องเป็นหนึ่งในพระกายของพระเยซู เราอยู่ในคริสตจักรไหนก็ตามเราจะต้องเป็นหนึ่งในคริสตจักรนั้นๆหมายความว่าให้เรามีส่วนในการที่จะ รับใช้ในคริสตจักรเพราะอาจารย์เปาโลได้เขียนไว้1โครินธ์บทที่4ที่เราอ่านมาแล้วข้อที่1ว่าให้ทุกคนถือว่าเราคือผู้รับใช้ของพระคริสต์ เราเป็นอวัยวะเราทั้งหมดเป็นคริสเตียนเป็นพระกายของพระเยซูเราต่างเป็นอวัยวะส่วนต่างๆท่านจะเป็นหูเป็นตาเป็นจมูกนะคะเป็นจมูกเป็น ปากเป็นอะไรต่างๆในร่างกายของเราหมายความว่ามีของประทานยกตัวอย่างว่า เราเป็นส่วนของปากเราอาจจะใช้ปากของเราในการ ประกาศ เทศนาสั่งสอนหนุนน้ำใจยกตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเป็นอวัยวะส่วนมือยกตัวอย่างเราก็ใช้มือเราในการที่จะแจกจ่ายในการที่จะช่วยเหลือพี่น้องอะไรยกตัวอย่างให้เห็นฉะนั้นพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคริสเตียนท่านต้องเห็นความสำคัญว่าท่านเป็นใครและมีความสำคัญอย่างไรคริสเตียนหลายคนนะคะไม่รู้บทบาทของตัวเองว่าตัวเองมีความสำคัญต่อคริสตจักรอย่างไรทำให้คริสตจักรทำให้คริสเตียนนั้นไม่รักคริสตจักร คือจะไปคริสตจักรหรือไม่ไปจะมีส่วนทำให้เสริมสร้างพระกายของพระเยซู ทำให้กายพระเยซูจำเริญขึ้นสู่ความไพบูลย์ ผู้เป็นศีรษะของเราคือพระเยซู ฉะนั้นมีคริสเตียนหลายคนนะคะ เมื่อเป็นคริสเตียนไม่เคยทำให้ตัวเองนี่มีประโยชน์สำหรับคริสตจักรเลย พี่น้องอาจจะเป็นหนึ่งในนั้น เป็นหนึ่งในนั้น เราไม่เคยที่จะเข้ามาในคริสตจักร เข้ามาทำให้มีส่วนในคริสตจักรนั้นให้คริสตจักรเจริญจะด้วยอะไรก็ตามเท่าที่เราจะทำเมื่อเราเข้ามาเป็นหนึ่งในคริสตจักรเราเป็นอวัยวะส่วนต่างๆของพระกายถ้าเราเห็นคริสตจักรเจริญเราน่าจะขอบคุณพระเจ้า แต่ว่า พูดแล้วก็ยาวพูดแล้วก็เยอะเนาะบางคนก็ชอบแยกแล้วก็ออกไป ทำส่วนตัวไม่อยากทำ ไม่ได้มีคริสตจักรที่เราจะรับผิดชอบหรือเข้าไปมีส่วนในพระกายพี่น้องอย่าลืมนะ อย่าลืมนะคะพี่น้องให้เราคิดอยู่เสมอ พระคัมภีร์บอกว่าพระกายเนี่ยพวกเราทั้งหลายคือเจ้าสาวคริสตจักรคือเจ้าสาวของพระเยซู และวันหนึ่งพระเยซูเสด็จกลับมานั้นพระองค์จะมารับเจ้าสาว บุคคลที่อยู่ในคริสตจักรหมายถึงผู้ที่มีส่วนทำให้คริสตจักรของพระองค์เจริญเพราะว่าพระเยซูทรงเป็นศีรษะ ทรงเป็นประมุขฉะนั้นเราต้องเข้าใจลึกซึ้งนะคะเข้าใจลึกซึ้งในพระวจนะพระเจ้าอยากจะให้พี่น้องได้เข้าใจถึงความสำคัญ นะคะความสำคัญอย่างในพระคัมภีร์เอเฟซัสบทที่1ข้อ11นะคะสรุปก็ว่าเราได้รับ ได้เราทั้งหลาย ได้รับการทรงกำหนดและรับการแต่งตั้งให้เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระองค์ พี่น้องที่รัก ทำความรู้จักกับตัวเราเอง7ประการเนี่ยลองมาพิจารณาดูว่า เรา ดำเนินชีวิตอย่างนี้หรือไม่ เราเป็นลูกพระเจ้าเราเป็นทายาท เราเป็นประชากรประชาชาติเราเป็นศิษย์สาวก เราเป็นคนรับใช้ของพระคริสต์เราเป็นกายของพระคริสต์เราเป็นอวัยวะของพระกาย ขอให้พี่น้องได้พิจารณาบทเรียนที่เราเรียนด้วยกันนะคะ และเอามาพิจารณาชีวิตของเราว่าเราเป็นเช่นนั้นไหม ถ้าพี่น้องเข้าใจบทเรียนที่ข้าพเจ้ามานำมาแบ่งปันพี่น้องจะรักพระเจ้าพี่น้องจะรักคริสตจักร และพี่น้องจะเป็นบุคคลหนึ่งที่จะได้มีส่วนทำให้คริสตจักรที่พี่น้องอยู่นั้น ร่วมในพระกายของพระเยซูนั้นเจริญ แล้วเพราะเราทุกคนได้รับการแต่งตั้งและทรงกำหนด ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อจะให้เรา เป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าทั้งหมดที่เราทำ ทั้งหมดที่เราเป็น ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนั้นเราจะทำและกำหนดให้เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระเจ้าเอเมนนะคะพี่น้อง ข้าพเจ้าหวังว่า บทเรียนวันนี้จะเป็นบทเรียนที่ช่วยให้เราเข้าใจเป็นพื้นฐานให้เราเข้าใจในการดำเนินชีวิตคริสเตียนมากยิ่งขึ้นนะคะพี่น้อง ค่ะ ก็บทเรียนบทที่3ของเราตอนที่2ก็จบไป แล้วก็เราจะเข้าสู่บทที่4ในครั้งต่อไปนะคะ เราจะขอบคุณพระเจ้าด้วยกันในวันนี้นะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ขอบคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงอวยพร ข้าพระองค์ทุกคน ให้รู้ถึงความจริงในพระวจนะพระเจ้าอวยพรบทเรียนวันนี้จะเกิดผล เป็นที่ถวายสรรเสริญแด่พระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ลูกสรรเสริญและก็ขอบคุณพระองค์อีกครั้งหนึ่ง มอบบทเรียนวันนี้ ให้พระเจ้าทรงนำ ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าค่ะพี่น้องพบกันในบทที่4นะคะพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ